ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับร้านสาครพาณิชย์เราก็จะมาแนะนำนี่เลยนะครับผมเสื้อวอร์มสีดำตัวใหม่ของทางร้านเราเลยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีดำตลอดทั้งลำตัวเลยนะครับเสื้อตัวนี้เปิดปิดด้วยซิปนะครับผม รูดได้ถึงตรงคอเลยแบบนี้นะครับแล้วก็รูดสุดถึงด้านล่างเลยนะครับเพิ่มความสวยงามด้วยที่เริ่มที่จุดแรกเลยนะครับก็คือปกเสื้อเป็นขลิบเขียวดำนะครับเช่นเดียวกันกับที่ปลายแขนนะครับแล้วก็ด้านข้างที่เป็นจำครึ่งลำตัวแบบนี้นะครับผมยังไม่หมดนะครับผมที่แขนนะครับจนถึงไหล่เนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นลายพรางนะครับด้านข้างลำตัวนะครับขอบกระเป๋าแล้วก็ด้านหน้าครึ่งลำตัวแล้วก็ด้านหลังครึ่งลำตัวด้วยนะครับผมเสื้อตัวนี้จะมีกระเป๋าสองใบนะครับด้านซ้ายและด้านขวาเปิดปิดด้วยซิปนะครับแบบนี้นะฮะ ยังไม่หมดนะครับผมเสื้อตัวนี้เราเพิ่มเข้าไปก็คือแถบตีนตุ๊กแกนะครับเอาไว้สำหรับติดตราสัญลักษณ์ต่างๆนะครับและนี่เลยครับผมเราเพิ่มกระเป๋าที่แขนทั้งสองข้างให้นะครับเปิดปิดด้วยซิปนะครับเอาไว้สำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ด้านหลังนะครับผมปักตากรมอุทยานเข้าไปนะครับ ดี เอ็ม พี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับท่านใดที่สนใจเสื้อตัวนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของร้านสาครพาณิชย์เราได้เลยนะครับ